สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ครับ วันนี้ผมมารีวิวในสารกลุ่ม ซี เอ ชื่อฮามีพริดครับ ตัวอะเซทามีพริดตัวนี้อยู่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรูปของ อี ซี เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีการระบาดเพี้ยฟงเพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นฝอยเพี้ยหงเพี้ยหอยเพี้ยแป้งต่างๆเพี้ยหอยเปลือกไม้ต่างๆ ตรงนี้แนะนำให้ใช้ตัวฮามีพริดในอัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นที่ใบที่ดอกที่ผลที่เกิดการระบาดจากแมลงปากดูดเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นฝอยใช้ฮามีผิดครับ เพราะนั้นลดปัญหาการระบาดเรื่องแมลงปากดูดในทุเรียนให้ใช้ฮามีผิดทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยถ้าใช้ฮามีผิดครับผมดีอย่างแน่นอนครับโค้ชตู่แนะนำครับ